ครับ สวัสดีครับ บริษัท sisel เองนะครับ วันนี้นะครับมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ได้รับเกียรตินะครับจากสมาชิกนะครับหลายท่านด้วยกันนะครับ จาก รายที่แล้วนะเคสที่แล้วนะครับ ก็คือคุณลุงสำราญนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทได้รับเกียรตินะครับ ก็คือคุณป้าBOONCHINนะครับ ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ของ sisel เอง แล้วทำให้สุขภาพของคุณป้า BOONCHIN เนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติได้อย่างไรนะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณป้า BOONCHIN ครับ สวัสดีครับคุณป้า BOONCHIN ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณป้า BOONCHIN ครับ ก่อนหน้าที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์ของ sisel เองเนี่ยคุณป้า BOONCHIN เนี่ยนะครับมีอาการป่วยเป็นยังไงบ้างครับ
มันมึนหัวมาหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อมึนหัวมาหลายปีครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นไปหาหมอบ่อยไหมครับ
บ่อย แต่ไม่รู้ว่าเป็นคอเลสเตอรอลค่ะ
อ๋อไม่รู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นคอเลสเตอรอลแล้วคุณป้าทราบว่าเป็นคอเลสเตอรอลไปหาหมอนานหรือยังครับ
อ๋อ วันพระออกพรรษาขึ้นไปนอนแล้วบ้านมันหมุน
ปีที่แล้วใช่ไหมครับ ออกพรรษาปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุน
แล้ว
นะครับ
พอตีห้าก็มาโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ หมอเข้ามาเจาะเลือดถึงรู้ว่าเป็นคอเลสเตอรอลค่ะ
อืม อืมเราสูงเท่าไหร่
ขึ้นสองร้อยแปดสิบ
ขึ้นสองร้อยแปดสิบคุณป้าตกใจไหมครับ
ตกใจค่ะ
อืมแล้วคุณหมอแนะนำให้คุณป้าทำยังไงครับ
เขาก็ให้ยามากินแต่ก็มันไม่หาย ก็มากินสาหร่าย Limumui นี้ พอถึงกำหนด
ครับ
กำหนดหมอนัดก็ไปตรวจเลือดอีก
อย่างนี้ครับ ก่อนหน้าที่จะได้รับประทาน Limumui เนี่ยคุณคุณคุณป้า BOONCHIN เนี่ยได้ไปหาหมอบ่อยครั้งแค่ไหนครับ ได้รับประทานยาต่อเนื่องมากี่เดือนครับ
โอ้ไปเดือนละสองครั้ง
เดือนละสองหน
ค่ะ
นะแล้วทุกครั้งที่ไปหาหมอเนี่ยผลการตรวจเลือดเนี่ยปรากฏว่าคอเลสเตอรอลลดลงไหมครับจากสองร้อยแปดสิบ
ไปทุกเที่ยวหมอไม่ตรวจเลือดให้แต่ยาแก้เวียนหัวมากินเฉยๆค่ะ
คุณป้าก็ไม่รู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ แต่ก็ไปอย่างเงี้ยทนไป
พอบรรเทา
พอบรรเทาก็คือแค่บรรเทาหายปวดหัวเวียนหัว
ค่ะ ค่ะ
หายบ้านหมุน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก็ไม่หายสักที
ไม่หายสักที
ไปหาหมอต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาประมาณสัก ห้าหก เดือนได้ไหมครับ ก่อนจะพบ้
โอ
คนแนะนำผลิตภัณฑ์ของ sisel ให้ครับ
เป็นปีค่ะ
เป็นปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ จากปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ที่ในช่วงออกพรรษา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์ sisel โดยภายใต้การแนะนำของใครครับ
ของคุณสมจิตค่ะ
ของคุณสมจิตใช่ไหมครับ คุณสมจิตมาแนะนำคุณป้า BOONCHIN ว่าไงครับ
เขาบอกว่ามึนหัวนี้ให้กินลองกินสลาย Limumui ดู
อ๋อครับ คือก็คุณพูดง่ายๆว่าเขาก็เห็นใจนะ สงสารคุณป้า คุณป้าเนี่ยไม่สบายนะ เป็นโรคบ้านหมุนนะครับ
ค่ะ
ต้องเกือบปีแล้วไปหาหมอซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังมีอาการเหมือนเดิมแค่ทุเราไม่หายสักที ก็เลยบอกแนะนำคุณป้าว่าลองผลิตภัณฑ์ Limumui ของ sisel เนี่ยอาจจะทำให้คุณป้าเนี่ยหายได้นะ เป็นทางเลือกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณป้าเชื่อไหมครับตอนแรก
ไม่เชื่อ
ไม่
บอกตรงๆว่าไม่เชื่อ
ครับ
แต่พอมากินแล้วมาตรวจเลือดอีก หมอบอกว่าคอเลสเตอรอลไม่มีปกติแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ คราวนี้ที่ไม่เชื่อเนี่ยทำไมถึงกล้าลองกินล่ะครับ มีแรงบันดาลใจหรือใครกระตุ้นนะครับ
เออ ก็ลองดูเนาะ ของลองได้ก็เลยพูดอย่างนี้
ครับ อืมอืมซื้อเองหรือว่าลูกหลานซื้อให้ครับ
อ๋อ คุณสมจิตแบ่งให้กิน
อ๋อแบ่งให้กินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วกินไปกี่วันครับรู้สึกดีขึ้นนะครับ
โอ้สักสามอาทิตย์ค่ะ
อ๋อสามอาทิตย์ใช่ไหมครับคุณสมจิตแบ่งให้กินได้สามอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วกินวันละเท่าไหร่นะครับกี่มื้อฮะ
กินสามมื้อ
สามมื้อมื้อละกี่ซีซีฮะ
ตอนเช้ายี่สิบ ตอนกลางวันสิบ ตอนเย็นสิบ
อ๋อตอนเช้ายี่สิบกลางวันสิบเย็นสิบ
ค่ะ
เท่ากับวันละสี่สิบ
ค่ะ
กินไปสามอาทิตย์
ค่ะ
กลับไปให้หมอตรวจใหม่ปรากฏว่าไปให้หมอตรวจใหม่รอบนี้คุณหมอบอกว่าไงครับ
ค่ะ คอเลสเตอรอลหาย
หายก็คือเอาบอกหายไม่ได้บอกว่าเหลือเท่าไหร่
เขาบอกอย่างนั้น ค่ะ
นะครับบอกว่าหายแล้วนะครับแล้วคุณหมอนัดอีกไหมครับ
ค่ะ ไม่นัด นัดแต่ไปเอายามากินเฉย
อ๋อก็ก็ยังกินยาคู่กันไปกินยาของหมอด้วย
ๆค่ะ ค่ะ
นะแล้วทุกวันนี้นะคุณคุณป้า BOONCHIN ยังกินยาหมอโรงพยาบาลอยู่ไหมครับ
กินอยู่ค่ะ
ยังกินอยู่ครับ
กินคู่กับสาหร่าย Limumui ค่ะ
อ๋อครับแล้วหมอนัดอีกเมื่อไหร่ครับ
นัดวันที่ยี่สิบสี่จะถึงนี้ค่ะ
ที่สี่แล้วแล้วล่าสุดที่ไปหาหมอครั้งสุดท้ายนี่เดือนที่แล้ววันไหนครับพอจำได้ไหมฮะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
มีนา
ยี่สิบเจ็ดมีนานะครับก็มาวันนี้ก็ถึงวันที่ยี่สิบมีนา
ค่ะ เมษา
เมษาเมษาถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอ
ค่ะ ค่ะ
อย่างหมอหมอนัดวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบแปดใช่ไหม
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่อ่าใกล้จะไปถึงคราวนี้เนี่ยก็คราวที่แล้วหมอก็ไม่ได้บอกว่าตรวจแล้วคอเลสเตอรอลเท่าไหร่แค่บอกว่าปกติแต่ก็ยังนัดไปหาหมอเพื่อรับยามา
ค่ะไม่ได้เจาะเลือดอีก
อ๋อไม่ได้เจาะ
ไม่ค่ะ
ก็คือแค่ไปรับยาเฉยๆ
ค่ะ
คราวที่แล้วไม่ได้เจาะแล้ว
ไม่ได้เจาะมาสองเดือนแล้ว
อ่า อ๋อสองเดือนแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าอาการบ้านหมุนเวียนหัวทั้งหลายนี่เป็นไงฮะหายไปเลย
ค่ะ หาย
หายไปเลยเราก็สามารถเดินเหินได้ปกติ
ค่ะ
นะทำงานได้ปกติอย่างนั้นใช่ไหมครับอยากจะบอกยังไงกับผลิตภัณฑ์ของ sisel ที่รับประทานครับ
ก็บอกว่านี่เขาดีค่ะ
อืม
กินแล้วแบบว่ายังไงมันเบาเนื้อเบาตัวค่ะ
ครับ อืมครับเบาเนื้อเบาตัวก็คือทำนะฮะทำให้มีเรี่ยวมีแรงอย่างนั้นใช่ไหมครับแทนที่เมื่อก่อนนี้หน้ามืดเวียนหัวบ้านหมุนเท้าหนักมือหนักยกไม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ทานเข้าไปแล้วเหมือนมีเรี่ยวมีแรงเหมือนกับคนปกติที่ใช้ชีวิตได้ปกติ
ค่ะ ค่ะ
ครับอยากจะบอกกับคนที่ปรารถนาดีนะว่าทาน Limumui เนี่ยเราจะช่วยอะไรได้บ้างนอกจากที่คุณป้าอาการหมุนบ้านหมุนแล้วนะครับมีมีมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหม
คนข้างบ้านนั้นเขาก็ถามว่ากินแล้วเป็นยังไงก็บอกว่าดีขึ้น
ครับ ครับ
คนนึงซื้อสองขวด ซื้อทีละขวด อีกคนนึงท่านเขาซื้ออีกขวดนึง
อ๋อครับ อืมอืมก็คือแนะนำคนข้างบ้านคนข้างบ้านเห็นเรากินแล้วเราหายคนข้างบ้านก็เลยฮะซื้อเอาไปกินบ้างแล้วแล้วคนข้างบ้านที่กินถึงเดือนยังครับถึงไหม
อืม ค่ะ ค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วแล้วแล้วเขาเขาเขามาเล่าให้คุณป้า BOONCHIN ฟังว่าไงบ้างครับหลังจากกินผลิตภัณฑ์
อ๋อยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เจอเลยใช่ไหมครับแสดงว่าไม่มีปัญหาเขาก็เลยไม่มาต่อว่า
ค่ะ
นะแสดงว่าเขาก็คงได้รับผลดีจากผลิตภัณฑ์ของ Limumui ของบริษัท sisel เช่นเดียวกับคุณป้า BOONCHIN
ค่ะ
นะครับครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณป้า BOONCHIN มากนะที่มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ